สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็พบกับนิตยสารแม่นาคนะครับ ในรูปแบบของ YouTube Channel คลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวของ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ อีกแห่งหนึ่ง ในสยามประเทศครับ เราลงใต้กัน คลิปนี้เราลงใต้ไปบริเวณหลักกิโลเมตรที่ สามร้อยห้าสิบสี่ ผ่านจังหวัดประจวบ บางสะพาน ขับไปอีกประมาณ ร้อยกิโลเมตร สังเกตขวามือครับ จะมีศาลศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นศาลที่มีขนาดใหญ่ ศาลพ่อตาหินช้างครับ ตั้งอยู่ในอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร ศาลพ่อตาหินช้างเนี่ย เป็นที่เคารพ คนที่สัญจรผ่านไปมาถ้าเป็น คนที่ผ่านประจำนะฮะ จะบีบแตรเพื่อทำความเคารพ บอกกล่าวขออนุญาตพ่อตาหินช้าง ผ่านสถานที่ของท่าน และในเวลาเดียวกันครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของพ่อตาหินช้างนี้ จะช่วยดลบันดาลให้ คนที่ใช้รถใช้ถนนและมีความเคารพในตัวของเจ้าพ่อ ปลอดภัย เรามาดูประวัติความเป็นมาของศาลพ่อตาหินช้างกันก่อนนะครับว่าคือบริเวณนี้ เราจะเห็นว่ามันเป็นเขานะครับเป็นเขามีป่ามีต้นไม้อะไรแต่ไม่ถึงกับรก นานมาแล้วครับมีครอบครัวชาวมอญ หกครอบครัว คนชาวมอญเนี่ยไปไหนก็ตามนะครับสิ่งหนึ่งที่ปฏิบัติแน่นอนก็คือ เขามีความเคารพในสถานที่นั้นๆถ้าหากว่าเป็นคนที่มีฐานะนะฮะคนมอญนี่จะสร้างวัด วัดที่คนมอญสร้างเนี่ย สวยงาม เรื่องความงามของพระพุทธรูปนี่ถือว่ากินขาด หกครอบครัวที่อยู่บริเวณพ่อตาหินช้างเนี่ย เป็นเพียงชาวบ้านธรรมดา มีอาชีพเก็บของป่าขาย ปลูกผัก ปลูกมัน ฐานะการเงินไม่ดี ดังนั้นจึงสร้างเพียงศาลเล็กๆแต่ใครจะเชื่อไหมครับว่า ศาลเล็กๆเนี่ย ชาวบ้านที่สัญจรผ่านนิสัยคนไทยอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาขับรถผ่านศาลเนี่ยเป็นต้องกดแตรไว้ก่อนเพื่อเป็นการบอกกล่าว และบางคนไม่ใช่กดแตรอย่างเดียวจอดรถลงมากราบไหว้ขอโชคลาภ ปรากฏว่าได้ครับ เรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพ่อพ่อตาหินช้างนี่บอกเล่ากันต่อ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 มาต่อต่อมา จนกลายเป็นตำนานเลย ต่อมาครับมีการตัดถนน เพื่อลงสู่ภาคใต้ นายช่างที่เป็นวิศวกรคุมงานเนี่ยเป็นชาวต่างประเทศ เป็นชาวต่างชาติ บริเวณที่เป็น ที่ตั้งของศาลพ่อตาหินช้างมันมีก้อนหินอยู่ บังเอิญเป็นแนวที่จะต้องมีการขยับเขยื้อนก้อนหิน นายช่างฝรั่งคนนั้นก็จึงบอกว่าให้เอารถแทรกเตอร์เนี่ยดันก้อนหินลงไป ปรากฏว่า เมื่อคนขับรถแทรกเตอร์เข้าไปในรถแทรกเตอร์ เครื่องยนต์ดับ ซ่อมยังไงก็ไม่ติด ชาวบ้านจึงมาแนะนำนายฝรั่งบอกว่า ให้สักการะกราบไหว้พ่อตาหินช้าง เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตอนนั้นมันเหมือนว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้ว นายช่างคนนี้ก็จึงโอเค ขออนุญาตพ่อตาหินช้างบอกว่า ขอให้สามารถที่จะขยับเขยื้อนก้อนหินนี้ ให้พ้นแนวทางการก่อสร้าง แต่ถ้าหากว่า แนวทางสตาร์ทไม่ติดหรือว่าเป็นเหตุให้ขยับเขยื้อนก้อนหินนี้ไม่ได้นะฮะ จะใช้วิธีทำลายเลยคือใช้ระเบิดเลย หลังจากที่ทำพิธีขอขมาขออนุญาตพ่อตาหินช้าง อภินิหารความศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นทันทีครับปรากฏว่ารถแทรกเตอร์เนี่ย ติดสามารถขยับก้อนหินให้พ้นแนวทางการก่อสร้างได้อย่างง่ายดาย นี่คือปาฏิหาริย์ของพ่อตาหินช้าง นายช่างชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์นี้ ต่างกราบ ยกมือท่วมหัวโมทนาสาธุในความศักดิ์สิทธิ์ของพ่อตาหินช้าง ความเปลี่ยนแปลงหรือว่าจุดพลิกผันทำให้ศาลเจ้าพ่อหินตาพ่อตาหินช้างเกิดขึ้น จนสวยงามจนทุกวันนี้จากสภาพศาลเล็กๆกลายเป็นศาลที่มีสภาพใหญ่โตเนื่องจาก มีคุณณรงค์ ชวนชัยสิทธิ์นะครับ วันนั้นคุณณรงค์ขับรถมาปรากฏว่าเมื่อถึงบริเวณศาลพ่อตาหินช้างเนี่ย เครื่องยนต์ดับไปเฉยๆคุณณรงค์เนี่ยพยายามสตาร์ทเท่าไหร่ก็ไม่ติด เพื่อนที่มาด้วยมีความสามารถในการซ่อมเครื่องยนต์ซ่อมก็ไม่ได้ แก้ไขก็ไม่ได้ ชาวมอญที่อยู่ในบริเวณนั้นจึงมาแนะนำคุณณรงค์บอกว่า คุณณรงค์น่าจะขอขมาพ่อตาหินช้างเพราะว่าคุณณรงค์เนี่ย ไม่บีบแตร ตอนที่ผ่านศาลท่าน คุณณรงค์เป็นคนเชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วครับตัดสินใจกดแตรเลยขออนุญาตพ่อตาหินช้างแล้วก็หันหน้าไปทางศาลพ่อตาหินช้างด้วยเพื่อเป็นการแสดงว่าเขานั้นมีความสำนึกจริงๆว่าเขาไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่ศาลพ่อตาหินช้าง เกิดอะไรขึ้นครับ เครื่องยนต์ติดขึ้นมา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณณรงค์มีความเชื่อว่าพ่อตาหินช้างนี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ คุณณรงค์ ไปรวบรวมเงิน ชักชวนเพื่อนฝูง ชาวบ้านในพื้นที่ สร้างศาลพ่อตาหินช้าง จนมีสภาพสวยงาม มาจนทุกวันนี้ครับ สิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นความโดดเด่นของศาลพ่อตาหินช้างคือเราจะเห็นว่ามีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยครับเอากล้วยเล็บมือนางมาขาย กล้วยเล็บมือนางนี่ก็ลักษณะมันเหมือนกับว่ากล้วยน้ำว้านะฮะแต่ว่ามันลูกเล็กนิดเดียวแต่หวานหวานมากๆเลย ชาวบ้านนำมาแปรรูปครับทำเป็นกล้วยตากแห้งกล้วยแช่น้ำผึ้ง หวีหนึ่งปกติมันไม่กี่บาทอะแต่พอแปลงสภาพเป็นกล้วยตากแห้งกล้วยอบน้ำผึ้ง ราคาเป็นเท่าตัวนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของพ่อตาหินช้างที่ทีมงานของหนังสือแม่นาคเจอก็คือ วันนั้นผมเดินทางไปถ่าย ประวัติความเป็นมาของศาลพ่อตาหินช้างให้หนังสือ นิตยสารมาตาสยามของท่านอาจารย์แขก คือการถ่ายภาพของทุกครั้งเนี่ยขาดไม่ได้เลยคือภาพมุมสูง ผมก็ถ่ายภาพเรียบร้อยแล้วก็เอาโดรนสตาร์ทขึ้น เป็น Phantom สอง Pro นะฮะ ปกติเครื่องยนต์ทำงานดีมากฮะไม่มีปัญหาแต่วันนั้น ไม่สามารถที่จะ connect สัญญาณได้ฮะพยายามหลายครั้งก็ไม่สำเร็จ เปลี่ยนโทรศัพท์ในการ connect ก็ไม่ติด เราลองดูคิดในใจว่า ลองขอเข้ามาพ่อตาหินช้างสิเพราะว่าเรามาถ่ายรูปภาพบินมุมสูงเนี่ย อาจจะเหมือนลบหลู่ท่าน ผม ขอเข้ามาขออนุญาตเอาโดรนขึ้น ดันคันเร่งทีเดียวครับสตาร์ทติด แต่สิ่งที่ ยอมรับว่าเป็นมหา ความมหัศจรรย์จริงๆอันนี้ก็คือ บนเขา ที่เป็น แหล่งกำเนิดที่มาของคำว่า พ่อตาหินช้าง คนใต้นะครับเวลาเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามเนี่ย จะเรียกคำนำหน้าว่าพ่อตาตลอดนะครับพ่อตาตลอด เมื่อเราขึ้นไปข้างบนเนี่ยเราจะเห็นว่ามีก้อนหินลักษณะคล้ายช้าง หมอบอยู่ ตรงนี้ฮะที่ชาวมอญเขาตั้งชื่อว่า พ่อตาหินช้างคือพ่อตา เป็นคำเรียกของคนภาคใต้อยู่แล้วที่นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คำว่าหินช้างคือลักษณะมันเหมือนกับช้างกำลัง กำลังหมอบนะครับ หากท่านมีโอกาสนะฮะไปกราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าลงใต้ พลาดไม่ได้นะครับไปกราบไหว้ขอพรความศักดิ์สิทธิ์ของพ่อตาหินช้าง อธิษฐานอะไรก็ได้ครับที่มีความเป็นสิริมงคลเกี่ยวกับหน้าที่การงานชีวิตความเจริญรุ่งเรืองสุขภาพร่างกาย โรคภัยไข้เจ็บดีมากๆเอาละครับท่านผู้ชมฮะเพื่อให้สอดคล้องกับวัตถุมงคลของท่านอาจารย์แขกมันตสยามนะฮะแล้วก็สถานที่ที่ผมแนะนำพ่อตาหินช้างเนี่ย วัตถุมงคลรายการนี้สายมูต้องบูชาไม่ใช่สายมูก็บูชาได้นั่นก็คือ เป็นฮูครับพ่อ ฮูพ่อตาหินช้าง ราคาเบาๆเพียงแค่ หนึ่งพัน บาท ตามสไตล์ของท่านอาจารย์แขกมันตสยามะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับไปดูประวัติความเป็นมา คุณวิเศษของฮูพ่อตาหินช้างเลยว่า มีความเป็นมายังไง โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ช่วงวัตถุมงคลเหมือนกับฮูที่ที่ที่เราจะออกวันนี้ก็คืออันเนี้ยเนี่ยฮูวันเนี้ย ที่จริงอันนี้ก็สำคัญมากแต่เราไม่สามารถเอามาออกได้เพราะว่าเลิกในการทำสัญญาเลือดมันไม่ได้ เนี่ยแล้วมันก็เพิ่งทำสัญญาเลือดได้มา
ไหนๆอาจารย์ก็พูดถึงฮูที่จะออกรายการวันนี้แล้วเป็นฮูอะไรคะ
ฮูรายการวันนี้ก็คือเป็นไทอีกเหมือนกับเจ้าพ่อเขาใหญ่เกาะสีชังอ่ะ อันนั้นคือเป็นเทพเฝ้าทรัพย์ ประเทศไทย
ค่ะ
ส่วนองค์นี้นี่เป็นเทพคุมพลังงานดาวไฟ ธาตุไฟของประเทศไทยเราก็เลยทำเป็นพื้นสีแดงเลย เป็นฮูสีแดง
อืม
อันนี้คือพ่อตาหินช้างของจังหวัดชุมพร
อ๋อที่จะลงใต้อาจารย์
ใช่จะลงใต้ อันนี้คือพ่อตาหินช้างของจังหวัดชุมพร
พุทธคุณอาจารย์เป็นยังไงบ้างคะ
อืม
พ่อตาหินช้างจังหวัดชุมพรเปรียบเสมือนถ้าเราพูดถึง วิชาฮวงจุ้ย
อืม
พ่อตาหินช้างเปรียบเสมือนดาวเก้าธาตุไฟ
ดาวเก้าธาตุไฟ
ที่อยู่ทางใต้
อ่าที่อยู่ทางทิศใต้
ทิศใต้
อ่าเห็นไหมโอ้โหนี่อาจารย์หญิงเห็นไหมพูดถึงเก้าปุ๊บรู้เลยทิศใต้เห็นไหม คนไปเรียนเนี่ยจะเริ่มเข้าใจที่เราพูดง่ายขึ้นง่ายขึ้นตลอดเวลานะ
ครับ
อันนี้ก็เปรียบเสมือนทิศใต้เลขเก้าหมายถึงอะไรหมายถึงผู้อุปถัมภ์
อืม
หมายถึงเงิน โชคลาภข้างหน้า พลังงาน ที่จะส่งผลเข้าหาผู้หญิงเป็นหลัก
ส่งผลผู้ส่ง
ผู้หญิงเป็นหลักเลยแล้วก็ผู้ชายด้วยนะ ผู้ทำไมถึงผู้หญิงเป็นหลักผู้หญิงมีพลังงานอิม อันนี้เป็นไฟเป็นหยางอันนี้จะเริ่มงงนิดนึงเพราะต้องมาเรียนหมอสายขั้นต้น
อ๋อ มันก็ต้องเป็นหยินหยางเนี่ย
ถ้าใช่ถ้าเราเรียนหมอสายขั้นต้นเราเข้าใจเรื่องหยินหยาง
ค่ะ
อืม
ว่าทำไมวิธีการใช้มันถึงต้องเป็นแบบนี้แต่ฮูนี้ส่งผลผู้หญิงโดยตรง แล้วก็ผู้ชายด้วยเพราะผู้ชายก็ยังมีธาตุแข็งธาตุอ่อนในตัวอีก อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราพกฮูนี้ฮูนี้โดยไม่ต้องคำนวณวันเดือนปีเลยนะ ไม่ต้องคำนวณดิถีไม่ต้องคำนวณว่าแข็งอ่อน
อืม
ทุกคนสามารถพกฮูนี้ได้ติดตัวเลยแต่ ต้องคำนวณก็คือต้องเอาฮูเนี่ย ไปแปะอยู่ทิศใต้ของบ้าน ถ้าใครเอาฮูนี้ไปแปะอยู่ที่ทิศใต้ของบ้านก็สามารถพก ฮูนี้ติดตัวได้เลยโดยไม่ต้องคำนวณแข็งอ่อน
อืม
ถ้ากับว่าดาวดาวที่เราติดในบ้านจะส่งผลหาเรา
หมายความว่าไงต้องมีสองอันเหรออาจารย์อันหนึงติด
ต้องมีสองผืนผืนหนึ่งต้องไปติดไว้ที่บ้าน
อีกอันหนึงติดที่ใต้ที่บ้าน
แล้วก็พกติดตัว
อีกอันหนึงพกติดตัวโดยไม่ต้องสนใจดิถี
โดยไม่ต้องสนใจดีถีโอ้ไม่ธรรมดาเห็นไหม
อ๋อ
อาจารย์
คือเฮียก๊อฟฮะ
อีกนิดนึงวนกลับถ้าคนที่เรียนแล้วรู้ดิถีถ้าเป็นดิถีดินอ่อนเราก็ใช้ผืนนี้ได้เลย
ก็ต้องใช้ไฟเข้าไปเสริม
เราก็ใช้ผืนนี้ได้เลย
ใช้ผืนนี้ได้เลย ก็ยิ่งดี
เพราะไฟ ส่งเสริมให้ดินแข็ง
ส่งเสริมให้ดินเห็นไหมโอ้แต่ละคนเห็นไหมแค่เรียนมาวันเดียวแต่ละคนเป็นสินแสหมดแล้วเห็นปะเฮ้ยและอาสินแสนัดกูเงียบเลยอ่ะ อ่าหรือว่าผมเก็บเกี่ยวประสบการณ์ครับนะ <laughs> คือถ้าเรารู้เห็นไหมถ้าเราไปเรียนปุ๊บเราจะรู้วิธีการใช้ฮูวิธีการหาวัตถุมงคลมาเสริมตัว วิธีการที่ ทำยังไงเราถึงจะดีทำยังไงถึงได้โชค แต่ฮู ไอ้พ่อตาหินช้างเนี่ย มันไม่ได้สนว่ามันจะพิฆาตหรือมันจะทำลายเพราะอะไรเพราะเป็นไพ่อีก มันก็จะเหมือนกันกับเจ้าพ่อเขาใหญ่เกาะสีชังที่ไม่สนว่าพิฆาตหรือทำลาย เพียงแต่ถ้าเรามาพกมันจะช่วยส่งเสริมโดยตรงหูจะส่งเสริมเราโดยตรงในเรื่องอำนาจเงินทองโชคลาภบริวารที่เป็นผู้หญิง ถ้าเราเป็นผู้ชาย
อืม อืม
ส่วนถ้าเป็นผู้หญิงพกก็จะเป็นบริวารที่เป็นผู้ชาย
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราพกกับดาวเลขเก้า มันก็จะคือเรื่องเงินทองโชคลาภการใช้ปากการใช้ปัญญา
อืม
คนที่ทำอาชีพธาตุไฟทั้งหมด ขายอุปกรณ์ไฟฟ้าขายของปิ้งย่างใช้ไฟ ขายของที่เคลื่อนไหวแรงๆ โดยเฉพาะคนที่เล่นหุ้น อันนี้สำคัญ ถ้าเรารู้ถึงเรื่องคนที่ไปเรียน ดวงจีนครั้งแล้วกับขั้นต้นเนี่ย
ค่ะ
ก็จะรู้ในเรื่องดาวน้ำกับดาวภูเขา
ใช่แล้ว
ถ้ารู้ฮูถ้าถ้าดูได้ก็เอาฮูนี้ ไปติดอยู่ที่ดาวภูเขา
ดาว เลขเก้า
เลขเก้า โดยไม่ต้องไปสนทิศแต่ถ้าเกิดเราไม่รู้ทิศแล้วก็ไปติดอยู่ทางทิศใต้ได้เหมือนกัน ตรงผลเหมือนกัน
พกคู่
จะทำให้ทิศใต้มีพลังเหมือนเจ้าเอเนี่ย ทิศใต้ส่งผลดี ถ้าเอาฮูที่ไปติด ก็เท่ากับเสริมดาวดาวภูเขาเก้า การเงินการงานผู้อุปถัมภ์ทำอะไรก็จะไม่ค่อยเสียหาย ส่วนดาวน้ำเลขเก้าเราบอกให้ใช้อะไร ดาวน้ำเลขเก้าที่เราบอกในรายที่เราสอนไป
มังกรเจ้าสมุทร
อ้าวใช่เหรอ
ดาวน้ำเลกา
ดาวน้ำแปดใช้โป๊ยเซียน ดาวน้ำหนึ่ง
เขาใหญ่
เจ้าพ่อเขา
อ๋อ
ใช้
ใหญ่
ฮูโต
ฮูโต
อ่า
ดาวน้ำเก้าใช้อะไร
จำไม่ได้
มังกรเจ้าสมุทร
ดาวน้ำเก้าใช้อะไร
มังกรเจ้าสมุทรไม่ใช่อาจารย์
มังกรน้ำมันน้ำเสริมหนึ่ง
อ๋อ
เก้าใช้อะไร
จำไม่ได้
กิมบอ
ใช้เจ้าพ่อเขาใหญ่เกาะสีชัง
อ๋อ
เสริมเข้าไป เพราะว่าเจ้าพ่อเขาใหญ่เกาะสีชังเป็นเจ้าทรัพย์ประเทศไทย
อ๋อที่อาจารย์พูด
มันจะเสริมทำให้มีพลัง จำได้ไหม
อย่างนี้พกคู่กันได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกก็คือไว้สองผืนเลย
เอางั้นสรุปก็คือ
น้ำซ้ำ ถ้าเกิดเรามีหูเจ้าเตา ไปติดอยู่ที่เตาอีกเท่ากับว่าทิศทั้งสองผืนนี้จะไปส่งเสริมเรื่องการทำมาหากินและการเก็บเงินและสุขภาพด้วย เหมาะสำหรับคนที่มีห้องน้ำอยู่กลางบ้าน แต่ปัญหาคือทุกคนต้องไปค้นหาดาวน้ำกับดาวภูเขาเก้าให้เจอ มันต้องเรียนไปก่อน
อืม
แต่ถ้าไม่เรียนไปก่อนก็คือเอาหูเจ้าเตา ไปติดที่เตาก็จะแก้ดาวน้ำกลางบ้านได้
อา
ก็คือห้องน้ำกลางบ้าน
อาจารย์ครูเนี่ยอาจารย์บอกว่าติดไว้ที่ทิศใต้
ทิศใต้
ถ้าเราไม่รู้เรื่องดาวเอาไปติดทิศใต้
มือลามก็ติดทิศใต้เหมือนกันนะอาจารย์
ทิศใต้เหมือนกัน
อ๋อเขาไม่เป็นไรใช่ไหม
หมื่นล้านอยู่จังหวัดอะไร
ตรัง
ตังทิศอะไร
ใต้
เข้าใจยัง
อืม
อ่าเทพทางดาวใต้คือติดได้หมดเลย
อืม
อันนั้นเป็นเทพดาวอันนี้ไทยอีก
อืม
คุมคุมพลังงานอันนั้นเป็นเทพดาว
อ๋อ อันนี้คุมพลังงาน
อันนี้เป็นเทพคุมพลังงาน
อ๋อ
ต้องแยก
เพราะฉะนั้นคนที่
มันต้องแยกแยมันต้องแยกออก
ในบ้าน มีแต่ลูกผู้หญิงมีแต่หลานผู้หญิงอยากได้ลูกผู้ชายอยากได้หลานผู้ชายก็คือในบ้านขาดพลังหยางไง
อื
มีแต่พลังอิม
ม
เอานี่ไปติดลูกลูกหลานเกิดมาต่อไปก็เป็นผู้ชาย
โอ้
อันนี้คือพลังงานถ้าไม่มีอันนี้ไม่มีทางทำได้นะ
อืม
อันนี้ถึงสำคัญโคตรนะเจ้าพ่อเนี่ยพ่อตาอินช้าเนี่ย
อ๋อ ที่อาจารย์บอกอย่างนี้มันสำคัญสามารถให้มีหลานชายลูกชายได้ถ้าบ้านไหนที่มีผู้หญิงอย่างเดียว
ใช่ก็คือมันเป็นเขาเป็นเทพที่คุมไพ่อีกคือพลังงาน
อืม
ดาวไฟคือพลังหยาง
ครับ
บ้านหลังไหนที่มีแต่เรื่องร้ายก็คือบ้านนั้นสะสมอิม
ครับ
ก็คือมีแต่พลังงานด้านมืดแต่ถ้าเราเอานี่ไปติดเขาก็จะไล่พลังงานด้านมืดให้เกิดความสมดุลหยินหยาง
อืม
บ้านที่มีผู้หญิงเยอะๆก็ควรเอานี่ไปติดถ้ากล่าวว่าบ้านหลังนั้นมีพลังอิมเยอะเกินไป
ครับ
ก็ต้องเอาหูนี่ไปติดก็คือเจ้าพ่อเขาใหญ่เนี่ยเจ้าพ่อตาหินช้างไปติดเพื่อให้เสริมพลังหยาง
ครับ
หรือบ้านที่ หันหน้า ไปทางทิศเหนือ
หน้าบ้านหันไปทางทิศเหนือ
อ่าก็ต้องเอาหูที่ติดหลังบ้านทิศใต้
อ๋อแค่เป็นตัวข้าม
ให้มัน balance งาน
อืม
อ่าก็ได้หรือนับห้องในบ้าน นับห้องในบ้านเนี่ย แล้วเป็นเลขคู่ ห้องอ่ะห้องในบ้าน
ห้องนอน
อ่านับทุกห้องเลยแล้วได้เป็นเลขคู่เท่ากับบ้านที่มีพลังงานอิมเราต้องเอาหยางเข้าไปเสริมด้วยการเอาเนี่ยไปติดมันก็จะทำให้เก็บเงินดีขึ้นความสำคัญในบ้านดีขึ้น บ้านที่ชอบทะเลาะกันคือบ้านที่มีห้องลงเลขคู่ บ้านที่ชอบทะเลาะกันอ่ะ
ลงเลขคู่
ใช่ก็คือมีสองห้องสี่ห้องหกห้องแปดห้อง
อ๋อ ไม่ได้เป็นเลขคี่เป็นเลขคู่ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ถ้าขี้หมายถึงหยางคู่นี่เป็นหยิน
ห้องนี่ห้องนี่รวมทุกห้องหรืออาจารย์หรือว่าห้อง
ห้อง
รวมทุกห้อง
นอน
ห้องหมายถึงนับ
ห้อง
ห้องนอน
นับเป็นประตูนับเป็นประตู
ห้องห้องนอนห้องน้ำ
นับเป็นห้อง
ได้ไหม หรือนับเป็นห้อง
ห้องนอน
ห้องนอนห้องน้ำนับหมด
ห้องนอนห้องห้องเก็บของ ห้องพระนับทุก
นับทุกอย่างที่เป็นห้อง
ห้องน้ำ
ห้องอ่ะ
ห้องรับแขก
อืม
ใช่
อาจารย์ถามนิดนึง ครูเจ้าพ่อตาหินช้างเนี่ยต้องหันหน้าทางทิศใต้หรือว่า วางทิศทิศฝั่งแค่ทิศใต้อย่างเดียว
เราไปติดอยู่ทิศใต้
ไม่ต้องจำเป็นว่าต้องหันหน้าไปทางทิศใต้ไม่จำเป็นใช่ไหม
ใช่เอาไปติดอยู่ตำแหน่งทิศใต้ไม่จำเป็น
อืมอืม
กรอบต้องเป็นสีลิสีทอง
ทอง
อืม
เท่านั้นเพราะยุคนี้ยุคแปด
ครับ ครับ
ดินกำเนิดทองมีพลังเพราะฉะนั้นนี่ ผืนนี้เป็นผืนที่สำคัญแต่ก่อนหน้านี้ที่ไม่เอาออกมาเพราะทำสัญญาเลื่อนไม่ได้
อืม
ถ้าทำสัญญาเลื่อนได้ป่านนี้ไปอยู่กับคนที่เรียน หนึ่งร้อยหกสิบสองคนหมดแล้ว
ครับ
เพราะพวกนี้ไม่ต้องเอาไปแน่นอน
ครับ
อ่านั่นแหละอันนี้ก็เหมือนเดิมก็คือผืนละพัน
ครับ
เราก็มีให้สองร้อยผืน
สองร้อยผืน
นะก็สามารถเช่าได้เลย อ่าสามารถเช่าได้เลยใครที่จะพกติดตัว เอาแบบเลี่ยมเสร็จแล้วไป เพราะไท่อีกมีพลังรุนแรงมากนะ มีพลังรุนแรงมากบ้านที่ไฟไหม้ก็เกิดมาจากพลังงานไฟในบ้านเยอะเกินไป เอานี่ไปติดจะคุมพลังงานไฟ แก้ได้ สังเกตดูนะบ้านที่ไฟไหม้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นบ้านที่ลง ห้องในบ้านจะเป็นเลขคี่ ห้องที่นับเนี่ยจะต้องเป็นเลขคี่ก่อน
ค่ะ
อันดับแรก แล้วก็ตอนถ้าไหม้ภายในปีนี้คือหน้าบ้านจะเป็นทิศใต้ ก็คือมีดาวไฟเข้าไปอีกดวง
อืม
อ่า
อืม
แล้วก็วันที่ไฟไหม้ก็คือต้องเป็นวันพลังไฟพวกพลังปีมะเมียปีมะปีมะเสง
อืม
เข้าไปชนอยู่หน้าบ้าน
ครับ
ใครที่ได้ใครที่ใช้ซอฟต์แวร์รายการเป็นง่าย ในผังดาวเหินมี ดาววันดาวเดือนดาวปีดาวเวลา
เดี๋ยวเดือน
ครบเลย ในขณะที่คนอื่นไม่มีนะ สถาบันอื่นก็ไม่มีแต่อาจารย์แขกนี่ได้ทีมงานดี ก็เลยทำซอฟต์แวร์นี้ขึ้นมาแบบใช้ได้เลย
ครับ
ทุกคนก็เอามาใช้แบบเห็นผลด้วย ใช่ไหมไม่ธรรมดา
ครับ
หูนี้เหมาะกับคนที่เกิดปี นี่นะนี่ปีแล้วนะไม่ใช่ดิถีหูนี้เหมาะกับคนที่เกิดปีมะเมีย ปีมะเสง
มันมีมันมีมาเสง
หูนี้ โดยไม่สนดิถี
ไม่สนดีทีเลยอาจารย์
ต้องต้องแยกกันนะคะตอนเนี้ยคือฮูประจำปีแล้วก็เราคำนวณวันเดือนปีเวลาของเราถ้าคำนวณเป็นถ้าได้เรียนตอนนี้ต้องแยกกันนะ
อ่า ทำไมอันนี้ถึงไม่สนดิถี มีผืนนี้ผืนเดียวนะที่ไม่สนดิถีนะ ผืนนี้กับเจ้าพ่อเขาเขาใหญ่
ก็
เขาใหญ่เกาะสีชัง
ก่อสีชังนะ
ค่ะ
ที่ไม่สนดิถีก็คือมีแค่สองผืนนะทุกคนอย่าลืมมีถ้าเอาที่ออกมาแล้วทั้งหมดมีสามผืนนะที่ไม่สนดิถี
ที่ไม่สนดีถี
มีอยู่สามผืน
มีอะไรบ้างครับอาจารย์
หนึ่งเลยคือหกสิบกัจจื้อ
อ๋อหกสิบกว่า
อ่าอ่า
ไม่สนดิถี
จื้อ
ค่ะ
เจ้าพ่อเขาใหญ่ก่อสีชัง
เขาใหญ่เกาะสีชัง
ไม่สนดิถีแล้วก็เนี่ย
เฉพาะเขา
พ่อตาหินช้าง
ช้าง
ไม่สนดิถีเพราะสามผืนนี้เป็นไท่อีก
ไทยอีก
ก็คือเป็นจุดที่มีพลังงานรุนแรงมากและทุกคนต้องมี
สามผืนนี่อาจารย์
เลยไม่สนดิถีตอนนี้ออกมาแล้วสามผืน
สามผืน คือสามผืนเนี่ยทุกคนต้องมี ถูกไหมอาจารย์ที่เมื่อกี้อาจารย์พูด
ถ้ามีคือได้เปรียบเลยทุกเรื่อง
อืม
อาจารย์อย่าง
สังเกตดูคนพกเจ้าพ่อเขาใหญ่ไม่ว่าเหรียญหรือไม่ว่าเหรียญพัดหรือหู
พัด
ฮู
ชีวิตเรื่องเงินทองจะจับจ่ายแบบสมันมันมือมาก
อาจารย์มีคำถามยอดฮิตเลยมีฮูเจ้าพ่อเขาใหญ่เกาะสีชังจำเป็นต้องมีพัดด้วยไหมอาจารย์
จำเป็นโคตร
ต้องมีคู่ใช่ไหม
เรายังพกคู่กันเลย
อาจารย์อย่างฮูเจ้าพ่อเขาใหญ่เกาะสีชังที่พกถ้าจะติดอ่ะที่บ้านต้องติดทางทิศตะวันออกใช่ไหม หรือจำเป็น
อันนี้ถ้าเกิดถ้าเราไม่รู้ถ้าเราไม่รู้
อืม
เอาอย่างนี้นะถ้าเราไม่รู้เรื่อง วิชาที่เราเรียนเมื่อวันอาทิตย์
ครับ
ก็ยึดตามที่เราบอกในรายการ
หิ้งพระก็ได้อะไรก็ได้
ตอนที่เราได้บอกในรายการคือฮูนี่ให้ติดทิศตะวันออก
อืม
ใช่
อ่ากับบ้าน ที่หันหน้า ทิศใต้
อืม
สองจุด หรือใครจะติดหน้าบ้านเลยก็ได้โดยไม่สนทิศเพราะเป็นไท่อีก
อืม อืม อืม
ก็จะทำให้เงินมาอยู่หน้าบ้านอยู่ตลอดเวลา
อืม
ได้ไม่ได้คืออีกเรื่องหนึ่ง
ได้เป็นอีกเรื่องหนึ่งคือเงินมากอง
ใช่เหมือนกับที่ไอ้เชียงใหม่เอาไปติดปุ๊บได้เคสเป็นพันล้านอ่ะ
อืม
ได้เห็นแต่ยังไม่ได้ทำสัญญาไง
คือเงิน
มันดึงพลังงานมา
คือเงินน่ะมากองแน่หยิบได้ไม่ได้ไม่รู้
ดึงเงินมากองข้างหน้า หูเจ้าพ่อเขาใหญ่ถ้าติดหน้าบ้านตรงปุ๊บมันจะดึงจังหวะและโอกาสมากองอยู่หน้าบ้าน
คือเงินมาแน่แต่จะหยิบได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งอาจารย์พูดประมาณนี้
อีกเรื่องหนึ่ง อ่านั่นคืออีกเรื่องหนึ่ง
แล้วเรามีวิธีทำให้หยิบได้ไหมอาจารย์
พกพัดดิ
แค่นี้เองอาจารย์โอ้โหง่าย
<laughs> ถ้าพกพัดมันจะเข้าหาตัวเลย
อาจารย์ และอีกนิดนึงอย่างอาจารย์พูดถึงเรื่องพัดพัดเนี่ยแยกเป็นหลายๆเนื้อเนี่ยมันสามารถ มันต่างกันตรง
ต่างกันตั้งแต่เนื้อยันยันเจิมอ่ะ
พุทธคุณอาจารย์
ผิดกัน ทองคือสูงสุด
คือสามารถแบบเหมือนเรามีกระเป๋า
ความรุนแรงใช่ไหม
ทองเนี่ยสังเกตดูนะคนพกพัดทองอ่ะ
เหมือนกระเป๋าปากกว้างนี้อาจารย์
ใช่มันจะทำให้อะไรเข้ามาแบบรุนแรง และ
ปาก
เน้นแต่เรื่องดีด้วย
คือปากเรากว้างเราก็สามารถหยิบได้เยอะ
อ่า เน้นเข้ามาแบบรุนแรง
อืม
ถ้าทองเอาไม่ได้ให้เอาเจ้าน้ำเงิน
เจ้าน้ำเงินอืม
เจ้าน้ำเงินก็จะใหญ่เหมือนกัน
อืมนวะไก่ทองคำ
แล้วก็จริงๆถ้าดูในรายการเราควรจะเช่านวะแก่ทองคำ
อืม
ไอ้ส่วนไอ้เหรียญพัดแจกเอาไว้แจกเด็กๆที่พกติดตัว
เพราะว่ามันเพราะปากมันเล็กใช่ไหมอาจารย์อืม
แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีแค่นั้นเอง
อ่าใช่ ครับ
นั่นแหละ ส่วนเหรียญซัมกัวเนี่ยถึงวันนี้คือส่งแล้ว
อืม
ถึงวันที่ออกอากาศวันอาทิตย์นี้นะคือส่งแล้ว อ่าเพราะเราเริ่มเริ่มจัดส่งคือพรุ่งนี้วันพุธ
เพราะจริงๆแล้วตามแค่กล่องกล่องตามยังยังไม่เสร็จอืมได้แล้ว
ใช่กล่องได้แล้ว อ่ากล่องได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงวันนี้วันอาทิตย์คือส่งแล้ว